สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ได้ดีพามากินกุ้งค่ะ กุ้งค่ะทุกคนค่ะ กุ้งอบค่ะทุกคนค่ะไม่ได้ย่างนะคะวันนี้ได้ดีอบเอา อ่ะบ่หลายเนาะ มากินกันอุ้ยลืม มีมีแตงนะคะผักกับผักแกงแล้วดีมีสลัดค่ะทุกคนค่ะมีแตงค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย แตงแบบนี้เลย เอ้าบ่หลายเนาะ มากินกัน ขออนุญาตนิดนึง เอา ทุกคน พอดี อันนั้นเลย อบพอดีเลย แกะก่อน น้ำลายไหล เช็ดข้างๆทุกคนค่ะ น้ำจิ้มได้ดี ตำเองค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยย่อยออกความ อุ้ยทุกคนค่ะ โอ้ยได้ดีจะเอาแบบดีๆว้าวตาแสบแฮะ อืม จดจ้าถูกใจ เผ็ดขนาด จัดจ้าน จี๊ดจ๊าดปลาร้าบอกเลย โอ้ยเล็บมือกับบ่มีทุกคน จะดีทำงาน แบบว่าเกี่ยวกับพวกที่ไว้เล็บบ่ได้ ไว้เล็บบ่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะเล็บได้ดีต้องสั่นตลอดเลย ไม่มีโอกาสได้ไว้เล็บเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาอีกสักหยดหยด อืมทุกคน ว้าย สะอ่อน เอาไงดิ อ๋อ มันหยด อือหือ แซ่บเด็ด แซ่บ หยุดใจ อือหือเดินเข้าตา อือหือคน เด็ด เผ็ด น้ำจิ้มเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ จี๊ดจ๊าดประหลัดบอก อีกค่ะทุกคนค่ะ มา แซ่บๆกัน โอ้วางก่อนวางก่อนวางก่อน เดี๋ยวหก อันนี้เอาไปใส่ไว้ อ๋อ เผ็ดมาก ค่ะทุกคน บ่มีเล็บกันเสีย บ่เป็นบ่มีเล็บเล็บสั่น <laughs> ขอพิษ เล็บบ่ยาว มันอยู่เก๊กกันเรื่องการทำงานอือหือเราจะเคี้ยวก่อน เนื้อหวานหวานเลย ต้องบอกว่าเนื้อหวาน สด อืม แซ่บแล้ว แซ่บหลาย อืมก็จะจะจ้าเลย เด็ดมาก ทุกคน แซ่บอี เนื้อหวาน หวานแห้ง อีกที อือหือหยั่วๆทุกคน อือหือ อือหือ แซ่บๆ เปลือกมันทุกคน เดี๋ยวออกอ่ะ เปลือกกุ้ง เอาไว้แล้ว สบาย มันรสโตะนะขาลงของเรา ไม่ได้ลืม เอาชีว่างมา เล็บสั่นกับยางเสือเนาะ เผ็ด แซ่บ อืม อืมกินได้ดีเอง อืมทุกคน ค่ะทุกคนคะ กันยังอยู่ ตัวหนึ่ง โอ้ยเผ็ดทุกคนคะ น้ำจิ้มแบบแซ่บเลยอ่ะ ค่ะทุกคนคะอันนี้ก็เป็นเปลือกนะคะ ทุกคนคะและดิบบ่ได้เอา จานมาลองนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวโต๊ะมันจะเลอะเอานะคะ ทุกคนคะค่ะและดีกะฝากด้วยนะคะทุกคนคะฝากช่องน้อยๆของเลดี้นะฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะทุกคนคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้นะเลดี้ได้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะทุกคนคะสำหรับมื้อนี้เลดี้ก็สิขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเข้ามาแซ่บๆกันมื้อหน้าค่ะมื้อนี้เลดี้สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย